หมีอุบลสวัสดีครับ วิธีลบคอมเมนต์เก่าๆนะครับที่เราเคยได้ไปคอมเมนต์อยู่ใน Facebook นะครับ จะมีวิธีการเข้าไปลบจังใดนั่นนะครับมื้อนี้จะมาเล่าสู่ฟังนะครับ หากฟังจบแล้วนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมส่งต่อนะครับ กดแชร์นะครับส่งต่อให้พี่น้องคนอื่นได้รับฟังนำหรือว่าคนรู้จักนะครับได้รับฟังนำกันนะครับ ก่อนไปชมคลิปครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมได้นำคลิปใหม่ๆนะครับ มาบอกมาเล่าสู่กันฟังเหมือนคลิปนี้นะครับ หากว่าพร้อมกันแล้วก็ไปเบิ่งพร้อมกันเลยครับผม เริ่มแรกนะครับเข้ามาที่หน้าฟีดนะครับของ Facebook เฮานี่แหละครับ จากนั้นนะครับกดที่รูปโปรไฟล์นะครับ ด้านขวามือ 3 ขีดนะครับ ขวามือสุดนะครับ กดเข้ามานะครับ จากนั้นนะครับเลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับผมจะเห็นคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับก็กดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นนะครับ หัวข้อที่1นะครับ การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปในการตั้งค่าเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาล่างๆเลยนะครับมาหอดหัวข้อข้อมูลของคุณเห็นไหมครับ ข้อมูลของคุณนะครับ ให้เฮานะครับ คลิกไปที่เข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ เป็นหัวข้อย่อยที่1เลยนะครับ เข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ กดเข้าไปเลยครับผมรอสักครู่จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมาอีกครับผมในหัวข้อนะครับ ข้อมูลของคุณนี่นะครับ เบื้องอันแรกนะครับที่เป็นรูปตัวการ์ตูนนะครับ อยู่ด้านบนซ้ายมือนะครับ เขาจะเขียนว่ากิจกรรมของคุณบน Facebook ตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีคำอธิบายตัวย่อยนะครับ ข้อมูลและกิจกรรมจากส่วนต่างๆของ Facebook เช่น โพสต์ที่คุณสร้างรูปภาพที่คุณแท็ก กลุ่มที่คุณอยู่และอื่นๆนะครับ นี่แหละครับเฮากะคลิกไปตรงนี้ได้เลยนะครับ จิ้มไปเลยครับผมจากนั้นนะครับ จะเข้ามาหน้าต่างนี้นะครับ กิจกรรมของเราบน Facebook นะครับกะเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ หัวข้อนะครับ ความคิดเห็นและความรู้สึกความคิดเห็นและความรู้สึกนะครับ ให้เฮาคลิกไปที่ความคิดเห็นนะครับ หัวข้อย่อยที่1นะครับ ความคิดเห็นนะครับ เห็นอยู่เนาะครับกดเข้าไปเลยครับผมรอสักครู่นี่นะครับ นี่จะเป็นความคิดเห็นนะครับ ที่เฮาได้ไปคอมเมนต์ไว้นะครับเลื่อนลงเบิ่งได้นะครับก็จะมีนะครับ28 สิงหาคมนะครับ คือวันที่มือผมอัดคลิปนี้แหละครับถอยหลังไปนะครับ มีมากมายหลากหลายนะครับเฮาสามารถนะครับ เห็นจุดไข่ปลาด้านหลังบ่ครับด้านหลังเลยนะครับเราสามารถกดเข้าไปตรงนั้นได้นะครับจุดไข่ปลาด้านหลังอยู่ขวามือนะครับขวามือ กดเข้าไปนะครับนี่ครับ เขาก็จะบอกว่า สามารถดูนะครับ เข้าไปดูโพสต์ที่เราคอมเมนต์ไว้ได้นะครับแล้วก็ อันที่2ครับดูโปรไฟล์ ของคนที่เราไปคอมเมนต์ไว้นะครับหรือลบนะครับ จะลบไปเลยก็ได้นะครับหรือจะเข้าไปเบิ่งก่อนก็ได้นะครับวิธีการเข้าไปเบิ่งก็แค่กดเข้าไปใน หัวข้อนั้นเลยนะครับนี่นะครับกดเข้าไปนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วก็มากดนี่แล้วก็ลบก็ได้นะครับ ยังกดตรงที่เราคอมเมนต์นะครับกดค้างไว้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้ลบนะครับจังซี่ก็ลบได้คือกันนะครับ ผมย้อนกลับมาก่อนนะครับที่นี่ครับ โอ้ยมันคือหลายแท้น้อนะครับมาสิเป็นตาลายแท้น้อเฮาสิเข้าไปเบิ่งจังใดนะครับมาสิไล่เมิดนะครับบางเทื่อ Facebook นี่นะครับ สร้างไว้ตั้งแต่10ปีที่แล้วจังซี่นะครับ5ปี10ปีที่แล้ว ก็มีด้านบนนะครับด้านบนนะครับด้านบน จะเขียนคำว่าตัวกรองนะครับตัวกรอง ด้านบนซ้ายมือนะครับเห็นบ่ครับตัวกรองครับ เฮากดไปที่ตัวกรองนั้นเลยนะครับ ด้านล่างนะครับ มันก็จะมีหัวข้อขึ้นมา2หัวข้อ หมวดหมู่นะครับกับวันที่นะครับ หมวดหมู่เฮาคลิกหมวดหมู่ก่อนนะครับ นี่นะครับหมวดหมู่ครับก็จะมีนะครับกิจกรรม ข้อมูลส่วนบุคคลการเชื่อมต่ออย่างต่างๆนะครับนี่นะครับ เราสามารถจิ้มเข้าไปอีกได้นะครับนี่ครับ อย่างกิจกรรมของคุณบน Facebook นี่นะครับความคิดเห็นนะ ที่เฮาเบิ่งอยู่ในขณะนี้นะครับ การกดถูกใจและความรู้สึกถ้าเราเลือกตัวนี้มันก็จะไปหมวดการกดถูกใจและความรู้สึกต่างๆนะครับ ตอนนี้เราความคิดเห็นถูกแล้วนะครับย้อนกลับมาครับ ตัวกรองใหม่นะครับ ที่นี่วันที่นะครับ เห็นบ่ครับว่าอยู่ด้านขวามือมันจะขึ้นว่าทั้งหมด เฮาก็กดเลือกนะครับแล้วก็มาเริ่มนะครับ วันที่เริ่มต้นใส่เข้าไปนะครับ เราอยากไปลบของวันที่ใดเราก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็มาเลือกวันที่สิ้นสุดนะครับ สมมติให้เบิ่งเลยนะเริ่มต้นนะครับ1เนาะ1วันที่สิ้นสุดก็วันนี้ เอาให้เห็นง่ายๆเลยดีกว่าวันที่5ดีกว่านะครับ จากนั้นนะครับก็กดเข้ามาเรียบร้อยนะครับ รอสักครู่นี่ครับมันก็จะขึ้นมานะครับ วันนี้เริ่มตั้งแต่ที่5มานะครับไปเรื่อยๆมาไว้หาคือข้างบนนี่คือล่าสุดนะครับผมเบาผิดนะครับ ก็จะไล่มาตั้งแต่วันที่1นะครับนี่ครับไล่มาถึงวันที่5ที่เราเลือกไว้ที่ผมเลือกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่นะครับ คือวิธีการใส่ตัวกรองนะครับกะเข้าไปลบเหมือนเดิมนะครับนี่ โอเคนะครับสำหรับการ เข้าไปลบ คอมเมนต์ที่เราเคยคอมเมนต์ไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี ตัวอื่นนะครับกิจกรรมอย่างสินะครับคลัง อันนี้จะเป็นหมวดย่อยนะครับ ถังขยะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับ เข้ามาลบคอมเมนต์นะครับ ต่างๆนะครับกะใครอยากลองลบคอมเมนต์เก่าๆที่ มันอาจจะเป็นคอมเมนต์ที่บ่ค่อยดีนะครับบ่สร้างสรรค์ที่มันอาจก่อให้เกิด การละเมิดหรือหยังซี้นะครับก็ลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสามารถเข้าไปลบตรงนั้นได้บ่นะครับ ถ้าเห็นว่าตัวนี้มันมีประโยชน์ครับก็อย่าลืมนะครับ แชร์ให้นะครับ แชร์ครับผม แชร์ให้ผมได้มีกำลังใจนะครับได้มาเฮ็ดคลิปบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเดิมนะครับ เช่นเคยแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ หากว่า มีติดขัดตรงใดก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม